สวัสดีครับอยู่กับ Nutty จะพาไปนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนี่ก็ ชุดนอนน้ำท่ายังไม่ได้อาบก็มาดูต้นไม้ก่อนนานๆมาสุพรรณที วันนี้มีของเล่นใหม่มาลองครับ เป็น ไอเครื่องพ่นยาแต่ว่า ผมว่าจะเอามาพ่นพวก แคคตัสบลูมครับแล้วก็ พ่นสารกัน เชื้อรากันเพลี้ยอะไรเงี้ยครับ จริงๆก็ไม่เคยใช้มาก่อนเลยแต่รู้สึกว่า ไม้เราเริ่มเยอะแล้ว แล้วก็ อยากจะประหยัดยาเพราะว่าก็อยากไม่อยากให้ยามันโดนตัวเราเยอะเนาะก็เลยซื้อของมาลองดู เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่ครับเป็น ถังพ่นยาแบบ ใช้ battery นะครับ เห็นเขาบอกว่าประมาณใส่น้ำได้ประมาณสิบหกลิตรนะ ตรงนี้ก็เป็น battery นะครับ ก็เสียบปลั๊กได้นี่ก็เสียบปลั๊กชาร์จตรงนี้ ก็ ตัวเสียบก็เป็นสาย เอ ซี เหมือนสายคอมพิวเตอร์ครับแต่ว่าเขามีอะแดปเตอร์ให้ต่างหากนะ ก็มีปุ่มเปิด อันนี้คือเปิดเนี่ย เป็นแบบแรงอย่างเดียวเลย ส่วนอันเนี้ย ถ้า อยากจะปรับระดับก็ปิดอันนี้แล้วก็เปิดอันล่างแทน ก็จะมีปั๊มออกมานะครับนี่ สายก็จะปั๊มน้ำออกมาปื๊ด มาที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เอาเอาไว้กดใช้งาน นี่ครับ ล็อกก็ได้ ส่วนปลายด้านเนี้ยก็ยืดได้นะครับ เห็นเขาบอกว่าเห็น เห็นคนขายบอกว่าตรงเนี้ยครับมันปรับไม่ได้นะ ก็คือปรับความฝอยไม่ได้คือมันเป็นฝอยสุดอยู่แล้ว ถ้าเราอยากไม่ให้มันเป็นละอองมากๆอ่ะ ก็ให้มาปรับที่ไอตัวหมุนนี่แทน นะครับแล้วก็สามารถ เอาขึ้นหลังได้นี่มี เป็นเป้ให้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะทำอะไร จริงๆผมเลี้ยงกระบองเพชรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยมีสูตรตายตัวหรอกนะครับ เขา เห็นเขาทำยังไงกันก็ลองทำบ้างไปเรื่อยเปื่อยบางทีก็ อาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ก็ไม้เราครับทำไปเถอะ วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ สารสามตัว อันนี้เป็น แคคตัสบลูมนะครับ ก็ส่วนผสมเท่าไหร่ก็ยังไม่แน่ใจเลยสำหรับ น้ำยี่สิบลิตรเนี่ยเดี๋ยวลองดู นี่ไง หนึ่งถึงสองช้อนชาผสมน้ำหนึ่งลิตร แสดงว่าอันนี้สิบหกลิตรก็ต้องใส่ สิบหก สิบเจ็ดช้อนโดยประมาณอ่า อันนี้รูเบิลอันนี้อะไรเร่งรากหรือเปล่า เป็นวิตามินเร่งรากนะครับ ต่อไปสองตัวนี้ ไม่รู้มันยังใช้ได้หรือเปล่า ไอ้สองตัวนี้ความจริงมันคือปุ๋ย A กับปุ๋ย B ของผักไฮโดนะครับ เดี๋ยวก็เอามาลองใช้ดู มันจะตีกับแคคตัสบูมไหมเนี่ย ส่วนวิธีการนะครับ เราก็เททุกอย่างเข้าไปก่อนเลย ปนกันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น แคคตัสบูม ลูเบิลหรือปุ๋ย A ปุ๋ย B ก็แล้วแต่ มันจะมีถังกรองตรงนี้ครับ มันจะกรองเศษฝุ่นตรงนี้หนึ่งรอบ แล้วข้างในถังเนี่ยก็จะมีกรองอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะมาออกสายยางนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันจะไม่มี เศษตะกอนก้อนใหญ่ที่ ผ่านหัวฉีดไปนะครับ มันก็จะฉีดได้ละเอียดดี เดี๋ยวผมเติม ยาลงไปในถังก่อน อันนี้เป็น แคคตัสบูมนะครับ ก็ทำให้ ต้นไม้เรา ออกดอกเก่งนะครับ คือผมไม่รู้หรอกว่าสิบหกช้อนแค่ไหนอุปกรณ์ก็ไม่มีก็ ใส่เลย พอแล้วมั้ง สิบแต่สิบหกช้อนนะ อืมใส่เข้าไป นี่อันนี้เป็นรูเบิลเป็นธาตุอาหารพืช ปกติเอาไว้เร่งรากนะครับ ที่ผมใส่ตัวเนี้ย เพราะว่ามันมีไม้บางกระถางเหมือนกันที่ ผมเพิ่งตัดรากเปลี่ยนดินไป แล้วผมไม่ค่อยได้มาดูอยู่ที่นี่ทุกวันไง ผมมาแบบ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งเดือนละครั้งอะไรเงี้ย ก็ ช่วยช่วยมัน อันนี้ใส่เท่าไหร่เนี่ย ใช้ไม่รู้ว่าใส่ไปก่อน ต่อไปเป็นปุ๋ย A กับปุ๋ย B นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเคยมีใครใช้ ปุ๋ย A กับปุ๋ย B เนี่ยกับแคคตัสหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ครับ อันนี้ อันนี้ A หรือ B วะ ไม่รู้ละ จำสีไม่ได้ อันนี้ปุ๋ย B เท่าๆกันนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเติมน้ำกัน นะเติมน้ำ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ เปิดสวิตช์ ก็จะมีปั๊ม ก็กด เป็นไงครับ ไอเครื่องพ่นยาพ่นปุ๋ย ผมว่ามันก็ work นะ ชอบชอบชอบ ไม่เปลืองดี ไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ดูแลสุขภาพนะครับ กินร้อน ช้อนกูอยู่ห่างสองเมตร สวัสดีครับ